All Facio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ Yamaha รัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
28 กรกฎาคม 2565 นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมถอนกล้าดำนา เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ แปลงนาบ้านท่าช้างหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีหัวหน้าส่วนราชการคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาวัดโคสาตำบลห้วยไร่ คณะครูอาจารย์ โรงเรียนบ้านท่าช้าง และเกษตรกรชาวบ้านท่าช้างร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ด้วยทางอำเภอหล่มสักได้กำหนดจัดกิจกรรมถอนกล้าดำนา เพื่อสืบสานประเพณีที่สำคัญและสืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยการนำแนวคิดประเพณีการบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ก่อนที่จะถอนกล้าดำนาต้องมีพิธีทางศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวนา การจัดกิจกรรมถอนกล้าดำนาเกิดจากพลังศรัทธาและความสามัคคีของบวร ซึ่งประกอบด้วยบ้าน วัด ราชการในอำเภอหล่มสักที่ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อแสดงออกถึงวิถีชุมชน ส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนและการท่องเที่ยว อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของอำเภอหล่มสัก และเป็นการต่อยอดการสร้างรายได้ให้กับชุมชน การถอนกล้าดำนาเป็นขั้นตอนหนึ่งของการทำนา เพื่อนำข้าวเปลือกไปใช้ในการจัดงานบุญเจดีย์ข้าว ปี 2565 ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในเดือนธันวาคม 2565 และการจัดงานเจดีย์ข้าว ถือเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน จนให้การจัดงานประสบความสำเร็จ และกำหนดให้เป็นประเพณีที่สำคัญของตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประจำทุกปี ในโอกาสเดียวกันนี้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรกรได้ร่วมกันถอนกล้าและปรักดำนาในแปลงนาบ้านท่าช้าง เพื่อให้เจริญเติบโตงอกงาม และจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม 2565 เพื่อนำไปจัดทำเจดีย์ข้าว สืบสานประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอหล่มสักให้คงอยู่สืบไป